การโกหกมันจะเป็นการโกหกเพื่อให้อีกฝ่ายสบายใจก็ตาม แต่ในความเป็นจริงคือ คุณแค่ต้องการปิดบังความจริงบางอย่าง คุณกลัวว่าถ้าหากเขารู้เขาจะโกรธคุณ คุณเลยเลือกที่จะโกหกเพื่อให้เขาสบายใจ สุดท้ายแล้วคุณโกหกเรื่องเล็ก ๆ ได้ วันหนึ่งคุณก็สามารถโกหกเรื่องใหญ่ๆได้ เพราะฉะนั้นครับวิธีการโกหกมันไม่เคยเป็นวิธีการที่ work เลย การโกหกมันทำให้รากของความสัมพันธ์เสียหาย ความสัมพันธ์นะครับมันก็เปรียบเสมือนต้นไม้ ถ้าหากต้นไม้มีรากที่แข็งแรง แน่นอนว่ามันก็ไปกันต่อได้ง่ายขึ้น ถึงแม้จะมีทะเลาะกันอะไรกัน แต่พอรากมันเสียหายเนี่ยต่อให้รักกันมันก็ไปไม่รอด เพราะงั้นถ้าหากใครบางคนที่คิดว่าการทำวิธีนี้มันคือวิธีที่ถูกต้อง คุณควรเปลี่ยนความคิดตั้งแต่ตอนนี้ครับว่ามันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องเลย แต่ในความเป็นจริงอะครับมันก็ยังพอจะมีการโกหกประเภทหนึ่งครับที่เขาเรียกว่าเป็นการโกหกที่ดีแล้วกัน หรือในศัพท์เฉพาะของเขาเขาเรียกว่าการโกหกสีขาว ต้องบอกแบบ